ข้อที่ 1 กัญญามีเสื้อ 4 ตัว เป็นเสื้อสีขาว สีน้ำเงิน สีส้ม และสีดำ มีกระโปรง 6 ตัว เป็นกระโปรงสีแดง สีดำ สีครีม สีน้ำเงิน สีน้ำตาล และสีขาว และมีรองเท้า 3 คู่ เป็นรองเท้าสีแดง สีดำ และสีน้ำตาล ถ้ากัญญาต้องการเลือกชุด 1 ชุด เพื่อใส่ไปสมัครงาน ซึ่งประกอบด้วยเสื้อ 1 ตัว กระโปรง 1 ตัว และรองเท้า 1 คู่ กัญญาจะมีวิธีเลือกชุด เพื่อใส่ไปสมัครงานได้กี่วิธี พิจารณา การเลือกชุด ของกัญญา เพื่อใส่ไปสมัครงาน โดยจะเลือกชิ้นใดก่อนก็ได้ ดังนี้ เลือกเสื้อ 1 ตัว จากเสื้อทั้งหมด 4 ตัว ได้ 4 วิธี เลือกกระโปรง 1 ตัว จากกระโปรงทั้งหมด 6 ตัว ได้ 6 วิธี เลือกรองเท้า 1 คู่ จากรองเท้าทั้งหมด 3 คู่ ได้ 3 วิธี ดังนั้น กัญญาจะมีวิธีเลือกชุดเพื่อใส่ไปสมัครงาน ได้ใช้หลักการคูณนะคะ 4 คูณ 6 คูณ 3 เท่ากับ 72 วิธี